จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ลาเพื่อนๆ ก่อนเนาะ สิไปหนองบัวลำภู ออกตลาดจัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ จั่งค่อยสิมาพบเพื่อนอีก จั่งค่อยสิมาไปเยี่ยมบ้านเนาะ ทักทายกัน ไปสร้างปฏิสัมพันธ์เนาะค่ะ ยืนยันตัวตนค่ะ นี่ ไปออกตลาดจัก 2-3 ชั่วโมงก่อนจ้ะ มีธุระค่ะ ไปตลาด เดี๋ยวกลับมาก็พบกันคือเก่าล่ะค่ะ ลาเด้อพี่มากเอ้ย ออกตลาดจักคราวก่อนมื้อนี้ พัดสิว่าไปไสคือบ่เห็นกดไลค์กดแชร์จักเทื่อ พัดสิว่าเนาะจ้ะ ไปตลาด เป็นจั่งใดแน่น้อ ซุมไทเฮา ครีเอเตอร์ <laughs> ผู้ได้เหรียญหลายก็ โอ้ย ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ละคนเนาะค่ะ หมานๆ ซุคน หมานๆ ไปนำกัน จับกันไป จูงมือกันไป กดไลค์กดแชร์เอากันเนาะ เห็นผ่านไปหน้าเฟซก็อย่าลืมกดเอากันเด้อ กดเอากันไปนำกันนั่นล่ะ ไปผู้เดียวมันบ่สำเร็จเด้ ต้องเอาหมู่ไปนำ เอาไปหลายๆ บ่ให้ผู้ใดผ่านหน้าบ้านบ่ได้ เอาอย่างเดียว <laughs> กดให้หลายจนเซลซันเบิดอายุ <laughs> บ่เป็นก้าวเนาะ <laughs> กดคักหลายก็ผัดว่าเฮาตั้งใจอันนั่น ผัดเซลซันจนเบิดอายุจ้ะ เอาจั่งซี้ล่ะ ผู้ใหม่ผู้เก่า เอาไปนำกันนี่ล่ะ ผู้เก่าก็จูงเอาผู้ใหม่ล่ะค่ะ คันบ่จูงเอากัน มันก็หลงทางเนาะ ไปบ่เป็น ต้องจูงไปนำกัน ไปด้วยกัน จับมือกันไป ไปซาวเอาเงินบนอากาศ ผู้ใดอยู่กับสมองเนาะ อยู่กับสมอง อยู่กับโตเฮาสิพัฒนาเฮาเองค่ะ เงิน มีเงินบนอากาศน่ะ ว่าตั้งแต่เฮาสิซาวได้บ่ เฮาสิใช้โอกาสของเฮานี่ให้มันเป็นประโยชน์บ่ อยู่กับเจ้าของ พัฒนาเจ้าของเด้อค่ะ AI เพิ่นมักคนเก่งค่ะ คนขยัน เอาตามนี้ล่ะพี่น้อง